สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพามาดูการ renovate คอกไก่เก่าของผมประมาณปีกว่าแล้วนะครับคอกนี้พอดีช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมของลูกสาว แล้วก็ช่วงโควิดรอบ 3 ด้วย ทีนี้ก็จะมา renovate พื้นที่ตรงนี้ ให้เป็นพื้นที่เลี้ยง เป็ดบาบารี่นะครับผมจะเอามาให้ลูกสาวได้ มีเวลาหรือได้ทำกิจกรรม อะไรไปด้วยในช่วงปิดเทอมนะครับ ในช่วงโควิดอยู่ในบ้านนี้ พอดีผม ในจังหวัดเพชรบุรีพอดีแถวนี้ก็มีการเลี้ยงเป็ดบาบารี่ก็เลยจะไปขอซื้อพี่เขามาติดต่อไว้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาพามาดูการ renovate พื้นที่ของเรานะครับ ตอนนี้ผมทำพื้นที่ไว้เก็บของ เดี๋ยววันนี้เราจะไปรับเป็ดบาบารี่มากันครับ เดี๋ยวปรับปรุงพื้นที่ก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับคอกเป็ดบาบารี่ของเรา จากคอกไก่เก่าที่อยู่มาประมาณเกือบ2 ปีนะครับ ปีกว่าๆก็หลังคาก็ จากก็เริ่มผุ ผมก็เปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ได้เอาจากออกก็ซื้อ ผ้าใบ อย่างหนาสีดำนี่นะครับ มาคลุมด้านบน เอาไว้เลยนะครับผม จะได้ฝนจะได้ไม่รั่วซึมนะครับ ในการแก้ไข แบบ ไม่ต้องไปรื้อโครงหรือว่ารื้อคอกใหม่ นะครับผมแล้วก็ทำความสะอาดคอก หรือของที่เราเข้าไปเก็บออก อันนี้นะครับ เพิ่งจะทำเสร็จเมื่อกี้เองเลยครับผมก็จะเป็นบ่อ เอาไว้ให้เป็ดบาบารี่ของเราเล่นน้ำนะครับผม เดี๋ยวน้องปลายฝนมาเห็นก็จะชอบนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินทางไปรับเป็ดบาบารี่กันครับผม นี่เป็นคอก เป็ดบาบารี่ที่เราปรับปรุงแล้วนะครับผม บ่อน้ำนี่นะครับ ก็ใช้อิฐบล็อกนี่นะครับ เป็นตัวทำ อิฐบล็อกก็เรียงขึ้นมา2ชั้น แล้วก็เอาผ้าใบ หรือผ้ายางสีดำเนี่ยนะครับ ปู แล้วก็เอาอีกบล็อกขึ้นมาทับบนผ้ายาง อีก1ชั้น แล้วก็ใส่น้ำแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไป เพื่อปรับสภาพน้ำ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปรับเป็ดบาบารี่กันนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันต่อนะครับผม
บาบารี่ น้องชอบไหมคะ
ฮานะ
น้องชอบไหมคะ มีเป็ดด้วย มีห่านด้วย แล้ว
หน้าตาเหมือนฮานเลย
ก็มีไก่ด้วยเห็นไหม
เลี้ยงกันยังไง
<laughs>
อยู่กันได้ไงเนี่ย
นี่มาแล้วบาบารี่สวัสดีจ้า น้อง
มันต้อง
เยอะแยะเลยมีตัวเล็กด้วยไป
ต้องมีตัวผู้ตัวผู้ก็คือตัวผู้ตัวรุ่นเขาน่าจะเป็นเดี๋ยวให้ตัวนี้โต
มาหาเราแล้ว
อันนี้เป็น
มาไปฝนดูสิ
ลูกเล็กๆคือพ่อใหญ่แล้ว
เรียกมันดิ
บาบารี่ บาบารี่ บาบารี่มาอยู่บ้านฉันนะ
อยู่บ้านไปฝนนะ
บาบารี่มานี่ บาบารี่
อันนี้ที่ฟาร์มเป็ดบาบารี่นะคะ ที่เรามากันจะมารับบาบารี่ไปเลี้ยง โอ้ที่นี่ไก่ก็มีนะคะ ไก่ไข่ก็มี ห่านก็มี บาบารี่ก็มีค่ะ เยอะเลย ไก่งวงด้วยนะคะ
คือแต่ตอนนี้ก็เริ่ม
เป็นไก่งวง
มันผสมกันแล้วอ่ะ
อันนี้ก็ลูก
ก็เนี่ยมันก็จะเป็นแบบพอมัน่โตแล้วอ่ะตอนเล็กไม่เป็นไร
ไก่ไข แล้วก็
คือตอนที่เขาเป็นรุ่นน้อย่อ่ะ
ลูกเป็ดบาบารี
ไม่เป็นไรไม่มีเสียงไม่มีอะไร
นี่ก็โตขึ้นมาหน่อย
แต่พอเริ่มใหญ่อ่ะเนี่ยเริ่มถ้ารุ่นกระทงอย่างเงี้ยก็ยังเสียงก็ยังไม่ดัง
อันนี้ไก่งวง
เสียงก็ยังนั้นน่ะคืออันนั้นมันคือใหญ่แล้วมันเสียงดัง เสียงดังทั้งวัน นี่จะแบบนี้ละเสียงดังพอเวลาเขาหิวเขาก็จะเรียก
น้ำมาในร่มเร็ว ไม่เข้าไปตรงกลาง ชอบไหมคะ ปิดจมูกไว้นะคะ ยืนนิ่งๆนะ เขานึกว่าเราจะมาให้อาหารน่ะ ร้องกันใหญ่เลย โอ้ โอ้ยมาจิกเขาทำไมอ่ะ <laughs> เสียงดังนะเราเนี่ย
เป็ดมันหายใจไม่ออก
นี่ล งกล่องไปหนึ่งตัว
ก็เจาะรูเรียบร้อยแล้วลูก
เจาะรูแล้วลูก เจาะรูให้มันหายใจแล้วค่ะ ใส่รังแบบนี้ ผูกแบบนี้ <laughs> เสียงห่าน เสียงดี
ดีมาก
เสียงดีมากเลยนะ
ไม่ต้องพูดเลย <laughs>
<laughs> โอ้ตัวนั้นลงไปไข่แล้วไป นี่ ตัวนี้เขาลงไปไข่แล้วเจ๊เอ๋ อันนี้ตัวที่สองค่ะ ไปอยู่ด้วยกันนะ อันนี้เขาชอบเล่นน้ำไหมคะพี่
ฮะใช่
เป็ดอะ
เขาก็เล่นได้เราก็ถ้ามีกระบะปูนแล้วก็ มาใส่น้ำไว้กระมังใหญ่ๆก็ได้ครับ เวลาร้อนๆเขาก็เล่นน้ำอาบน้ำ
ไม่ไม่
ก็ตัวก็สะอาดดี
สงสารจัง
แล้วอาหารเขากินอะไรอ่ะ
อาหารไม่อาหาร
อาหารก็เป็นข้าวสุก ที่เหลือๆของเราก็ได้ข้าวเปลือก
อ๋อ
ครับ
ก็ได้
กินเหมือนไก่เลย
เป็นอาหารไก่ก็ได้ครับอาหารไก่ที่ว่าเป็นอาหารไก่อูอ่ะ
อ๋อ
เป็ดสองตัวแล้วค่ะเดี๋ยวพากลับบ้านกัน
ตัวผู้กับตัวเมียใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น้องปลายฝนยกได้เปล่าอ่ะ
พี่ยกเลย
ไม่ได้
<laughs> เอาไป
ฆ่ามันนะ
2ตัวก็480นะคะ เป็ดขึ้นรถแล้วนะคะ
เดี๋ยวไปนั่งหน้าลูกไปนั่งหน้าไป ผมครับ
นั่นแหละตั้งไว้ตรงนั้นก็ได้
พาเป็ดกลับบ้านกันค่ะ
มาถึงบ้านแล้วนะคะ เอาเป็ดลงแล้ว นี่ตัวที่2
เป็ดมาอยู่ที่บ้านแล้วค่ะ พาเป็ดมาอยู่ที่คอกแล้วนะคะ คอกสวยมากเลย
มีอะไรด้วยคะ
โอ้มีน้ำด้วยค่ะ
โอ้มีที่เล่นน้ำเป็ดด้วย ป๊าป๊าแกะกล่องแล้วนะคะ เป็ดบาบารี่
โอ้ย
<laughs> อย่าไปแย่เขาลูกเขายังไม่คุ้นนะคะ เดี๋ยวให้เขาคุ้นก่อน อ้าว ออกไหมคะ
ออกไหม
ออกมาเร็ว
ออกมาเร็ว ออกมาดิ ออกมา โอ๊ย
<laughs> มาอยู่บ้านใหม่แล้วนะจ๊ะ บาบารี่น้อย กินน้ำไหม โดดเล่นน้ำไหม มีตัวออกไหม
โอ้ย
ร้อนไหมจ๊ะ 2ตัว
น้องนั่งจับ
อันนี้ตัวผู้นะคะ
แต่ลูก
แล้วก็อันนี้ตัวเมีย
ครับเราก็เอาเป็ดบาบารี่เข้ามาใส่ในคอกที่เราจัดสรรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่น้องปลายฝนก็มาส่งเป็ดบาบารี่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับเป็ดบาบารี่ของเราก็เริ่มเลี้ยงหนึ่งคู่นะครับสองตัวตัวผู้กับตัวเมีย ก็ที่ผมซื้อเป็ด บาบารี่ตัวผู้กับตัวเมียมานะครับเพราะว่าอยากให้น้องปลายฝนได้ศึกษาเป็ด ตั้งแต่ว่าเริ่มออกมาเป็นไข่เป็ดนะครับผมแล้วก็ ออกมาเป็นลูกเป็ดตัวเล็กๆจนถึงโตเงี้ยครับในระหว่างนี้ให้น้องปลายฝนเขาได้ศึกษาเขาได้เรียนรู้เพื่อที่จะมีงานในเพิ่มในกิจวัตรประจำวันโดยที่น้องปลายฝนเนี่ยจะได้อยู่ห่างจากเทคโนโลยีโทรศัพท์หรือดูการ์ตูนอะไรน้อยลงจะได้มีอะไรมาทำในระหว่างวันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะเริ่มเพิ่มเติมให้น้องปลายฝนเขาได้มีงานกิจวัตรได้ทำได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพิ่มมานะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดรอบ3ก็เราก็นึกคิดว่ามาทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้เขาได้มี อะไรได้ทำได้มีความสนุกมีความสุขนะครับ แล้วก็ได้ศึกษา ชีวิตสัตว์ด้วยอะไรด้วยนะครับแล้วเป็ดบาบารี่เนี่ยเวลาเลี้ยงเนี่ยครับเขาจะไม่มีเสียงไม่เหมือนกับเป็ดทุ่งหรือเป็ดไข่ที่เลี้ยงตามทุ่งนะครับ เพราะว่าเป็ดพวกนี้ เขาจะเงียบเขาจะอยู่แบบเสียงเงียบมาก ถ้าเป็นเป็ดกลางทุ่งเขาก็จะมีเสียงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ในบริเวณบ้านของเราก็จะมีบ้านจัดสรรล้อมรอบนะครับ ผม ก็เลยเลือกที่จะเลี้ยงเป็ดบาบารี่ก่อนนะครับ ให้น้องปลายฝนได้ศึกษาด้วย ก็อันเป็นว่า เราจัดสรรนี่นะครับ นี่ก็เป็นที่นอน เดี๋ยวเราก็จะเอาฟางมาใส่ เพราะเป็ดบาบารี่นี่เขาจะแบบ เวลาเขาจะไข่เนี่ยเขาต้องมีอะไรมาบังหน่อยเพราะเขาไม่ชอบแบบไข่แบบกลางพื้นอะไรอย่างนี้นะครับ ครับลักษณะของเป็ดบาบารี่นะครับ ก็ถ้าตัวผู้ก็ตัวเขาจะใหญ่ แล้วก็หงอนที่แก้มเขาเนี่ยเขาจะดกมากนะครับ เป็นก้อนใหญ่แดงนะครับตัวเขาใหญ่แล้วตัวเมียก็จะมีหงอนเหมือนกันแต่ก็จะน้อยกว่านะครับ ผม น้อยกว่าตัวผู้หน่อยนะครับ ก็จะเป็นความแตกต่างระหว่างตัวผู้กับตัวเมียนะครับ ผม นี่นะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ขอบคุณครับ